สวัสดีค่ะวันนี้นะคะดิฉันจะมาสอนทำนามบัตรง่ายๆนะคะด้วยโปรแกรม Microsoft power point นะคะอันดับแรกนะคะเปิดโปรแกรม PowerPoint ขึ้นมาก่อนนะคะแล้วก็ไปที่งานนำเสนอเปล่านะคะแล้วเราก็ไปที่ ออกแบบนะคะเพื่อไปกำหนดขนาดนะคะของนามบัตรของเรา จะ กำหนดเป็น 8.89 เซนนะคะแล้วก็ความสูง 5.715 นะคะในส่วนของคอมพิวเตอร์ใครที่เป็นนิ้วนะคะให้กำหนดความกว้างเป็น8ให้กำหนดความกว้างเป็น 3.5 นะคะแล้วก็กำหนดความสูงเป็น 2.25 ค่ะอันนี้ในส่วนของขนาดเซนติเมตรดิฉันก็ได้หาค่ามาเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ให้ตั้งเป็นแนวนอนนะคะแล้วก็ตกลงเลยค่ะ ให้เลือกขนาดใหญ่สุดนะคะให้พอดีค่ะ แล้วเราก็จะได้หน้ากระดาษของเราแบบนี้นะคะจากนั้นคลิกขวาค่ะไปที่เค้าโครงนะคะแล้วก็ไปที่ว่างเปล่านะคะ นี่นะคะกระดาษของเราก็จะประมาณนี้หรือใครอยากจะได้ขนาดเท่าไหร่นะคะก็ เลือกได้ตามความชอบเลยนะคะจะเอาเล็กใหญ่ขนาดไหนก็ได้นะคะแต่นี่คือไปหาค่ามาตรฐานของนามบัตรมาแล้วนะคะจากนั้นนะคะแล้วเราก็จะมา ตกแต่งนามบัตรของเรา อันนี้นำสี่เหลี่ยมลากก่อนนะคะเพื่อที่จะ กำหนดไว้ว่านามบัตรของเราจะประมาณนี้ไปที่ กรอบรูปร่างนะคะไม่เอาเส้นกรอบนะคะแล้วก็สีข้างในก็ไม่เติมสีนะคะจากนั้นนะคะเราก็จะมาตกแต่งนามบัตรของเรานะคะดิฉันจะเลือกเป็นลายนี้นะคะใครจะเอาลายไหนก็ได้นะคะตามความชอบ ของแต่ละบุคคลเลยนะคะ เอาลายไหนแบบไหนก็ได้นะคะเอาแบบ หรือว่าจะเอาแบบที่ Microsoft เขามีมาอยู่แล้วแบบนี้ อย่างนี้นะคะก็ได้นะคะแต่ ดิฉันก็จะตกแต่งเอง ก็ได้นะคะ จากนั้นเราก็จะไปรูปแบบนะคะเพื่อไม่เอาเส้นขอบนะคะแล้วก็ไปเปลี่ยนสีสักหน่อยเอาเป็น สีประมาณนี้นะคะ จากนั้นนะคะ เราไปที่ Ctrl C เพื่อ Copy นะคะแล้วก็ Ctrl V เพื่อวางเพื่อที่จะได้มาอีกหนึ่งอันแบบนี้จากนั้นนะคะเราก็ไปเปลี่ยนสีนะคะเพื่อที่จะให้มันสังเกตแล้วก็ดูง่ายนะคะปรับข้างล่างให้มันพอดีนะคะทำอีกแบบนึงนะคะ Ctrl C นะคะแล้วก็กด Ctrl V เพื่อวาง นะคะ เปลี่ยนสี ปรับขนาดข้างล่างนะคะ จะได้ประมาณนี้นะคะจากนั้นนะคะเป็นนามบัตรของเราก็แทรกรูปภาพของเรา เข้ามาใส่ นะคะโดยดิฉันได้หา รูปภาพไว้แล้วนะคะเพื่อนๆก็สามารถหารูปภาพของตัวเองได้นะคะ แล้วก็ปรับขนาดให้มันพอดีตามที่เราต้องการนะคะ ตกแต่ง ให้สวยงาม แล้วก็ จากนั้นนะคะให้ใส่เป็น กล่องข้อความนะคะ ใส่ชื่อ จากนั้นคลุมดำนะคะ แล้วก็เปลี่ยนตัวหนังสือเอาตามแบบที่ชอบนะคะดิฉันจะเอาเป็น แบบนี้นะคะ ตัวหนังสือให้ หนาหน่อยนะคะ ตรงนี้ แล้วจากนั้นก็นามบัตรต้องมีอะไรคะ มีที่อยู่ มีเบอร์โทรใช่ไหมคะ เราก็ แทรกรูปภาพนะคะ ที่เราเซฟไว้ เอาเป็น ที่อยู่ แล้วก็ปรับขนาด นะคะ ปรับขนาดให้ได้ตามความเหมาะสม หรือว่าเพื่อนๆจะเอาแบบไหน ลักษณะประมาณไหนก็ได้นะคะ ตามความชอบของเรา จากนั้น นะคะ คลิก Ctrl ค้างไว้ค่ะ แล้วมันจะได้เครื่องหมายบวกตรงลูกศรตรงนี้ใช่ไหมคะ แล้วลากลงมา มันจะได้ตัวหนังสือแบบเดียวกันกับตัวข้างบนนะคะ แล้วเราก็มาเปลี่ยน ปรับขนาดให้เล็กลงสักหน่อยนะคะ แล้วก็ เหมือนเดิมนะคะ Ctrl ค้างไว้นะคะ แล้วก็ลากลงมา แล้วก็จะแทรกเป็น QR code นะคะ ตอนนี้เป็น QR code Line ของดิฉันเองนะคะ เราก็ปรับขนาดให้มันเล็กใหญ่ได้ตามต้องการเลยค่ะ ค่ะ นี่นะคะก็เป็นทริคง่ายๆนะคะ จากนั้นเราจะทำยังไงให้ส่วนประกอบทั้งหมดให้เป็นภาพหรือว่าเป็น รวมเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ จากนั้นเรากด Ctrl A ค่ะ แล้วเราก็คลิกขวานะคะ ไปที่จัดกลุ่ม แล้วเราก็จัดกลุ่มอีกทีนึง นี่ค่ะ ก็จะได้แล้ว ก็จะได้เป็น รูปเดียวกัน จากนั้นเราจะทำยังไงให้เปลี่ยนจากไฟล์ PowerPoint ให้เป็น รูปภาพนะคะ เราก็ไปที่ไฟล์ค่ะ เราก็ไปที่ส่งออกนะคะ แล้วก็เปลี่ยนชนิดไฟล์นะคะ ไปที่ JPEG ค่ะ แล้วเราก็บันทึกเป็น จากนั้นนะคะ เราก็จะไปบันทึกที่ไหนนะคะ ดิฉันจะเปลี่ยนเป็นนามบัตรนะคะ จากนั้นเราบันทึก ให้เลือกเป็นสไลด์นี้เท่านั้นนะคะ เผื่อถ้าเรามีสไลด์อื่นนะคะ หรือว่าเราจะเซฟเป็นทั้งหมดสไลด์ทั้งหมดก็ได้นะคะ หรือว่าถ้าเราต้องการเซฟแค่สไลด์เดียวก็ไปที่สไลด์นี้เท่านั้นนะคะ ค่ะ เราก็เซฟ นี่นะคะ ก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยที่ง่ายๆนะคะ การทำนามบัตรเราสามารถทำเอง แล้วก็เอาไว้ใช้เองได้นะคะ และวันนี้ก็ ขอขอบคุณนะคะที่รับชมแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ